สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปพบกับตำนานอีกบทหนึ่งที่งานวิจัยทำให้ประเทศเกษตรกรรมที่ยากจนแร้นแค้นแห่งหนึ่งของเอเชีย กลายเป็นประเทศรายได้สูงที่มั่งคั่ง เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่แซงหน้าชาติตะวันตก สวัสดีครับ วันนี้ moojiw Channel มาพบกับท่านอีกครั้ง และก่อนอื่นก็ต้องขอบอกว่าประเทศไทยนั้นมาถูกทางแล้วนะครับ จากข่าวที่คณะรัฐมนตรี ได้มีการอนุมัติงบประมาณประเทศไทยกว่า 31,000 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายให้ไทยนั้นหลุดจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางในปี 2580 ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกันดีกว่าว่ากับดักประเทศรายได้ปานกลางมันคืออะไร ความหมายที่เขานิยามกันนะครับ ก็คือประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจจากรายได้น้อย มาสู่รายได้ที่มีมากขึ้น แต่ก็ยังไปไม่สุดนะครับ ก็คือประเทศที่มีรายได้สูงด้วยเหตุผลบางประการ ธนาคารโลกเนี่ยได้มีการแบ่งโลกออกเป็น 4 กลุ่มนะครับ ได้แก่ประเทศที่มีรายได้สูง ประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ก็จะแบ่งย่อยไปอีกก็คือระดับบนและก็ระดับล่างนะครับ แล้วก็ประเทศรายได้ต่ำ โดยใช้รายได้ประจำชาติต่อหัวหรือว่า Gross National Income ที่มีตัวย่อว่า GNI per capita มาเป็นตัววัดนะครับ เรามาดูหลักเกณฑ์ของธนาคารโลกกันดีกว่านะครับ ว่าเขาแบ่งประเทศต่างๆ ตามรายได้อย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ประเทศรายได้ต่ำก่อนนะครับ ก็จะมีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะครับ อันนี้ผมพูดเป็นภาพกว้างๆนะครับ ส่วนประเทศรายได้ปานกลางไปค่อนข้างต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 4,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะครับ ส่วนประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปค่อนข้างสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 12,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะครับ แล้วก็ประเทศที่มีรายได้สูง ก็จะมีรายได้เฉลี่ยสูงกว่า 12,500 สหรัฐต่อคนต่อปีนะครับ เรามาดูกันที่ตัวเลขรายได้ของประเทศไทยกันดีกว่านะครับ โดยของไทยเรานั้นอยู่ที่ 7,260 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี ก็จัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปค่อนข้างสูงนะครับ เราอยู่ในสถานะนี้มาตั้งแต่ปี 2553 แล้วนะครับ หรือว่าเกือบ 12 ปีที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือดัชนีการพัฒนาของมนุษย์หรือว่า hdi นะครับ เราอยู่ที่ 0.80 ซึ่งอยู่ในระดับที่สูงมาก เป็นครั้งแรกติดอันดับที่ 66 ของโลกนะครับ ดัชนีตัวนี้เป็นหนึ่งในการชี้วัดว่าประเทศนั้นพัฒนาแล้วหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีของไทยนะครับ แต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างนั้นเราก็ยังอยู่ในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา และเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปถึงค่อนข้างสูงนะครับ คืออีกนิดเดียวเราก็จะเป็นประเทศที่มีรายได้สูงแล้ว และไทยก็จะเป็นประเทศพัฒนาแล้วโดยทันที ปัญหาที่เราติดหล่มอยู่ในประเทศรายได้ปานกลาง มันต้องย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ โดยทั่วไปแล้วประเทศที่มีรายได้น้อยจะเปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรมมาสู่อุตสาหกรรมด้วยการเริ่มต้นอุตสาหกรรมเบา เช่น การทอผ้า ฟอกหนัง ทำเครื่องประดับเป็นต้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาอุตสาหกรรมขั้นต่อมา ซึ่งก็จะเป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับ แต่เราก็ได้เป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างผลิตหรือว่า OEM แบบไม่มีแบรนด์นะครับ เนื่องจากเราไม่มีนวัตกรรม หรือว่าเราไม่มีโน้ตฮาวเป็นของตัวเอง ทางที่จริงแล้วนะครับ เรามีทรัพยากรสามารถผลิตได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะครับ แต่มีเพียงโรงงานไม่กี่แห่งนะครับ ที่คนไทยเป็นทั้งคนคิดค้น เป็นคนลงทุนลงแรงด้วยตัวเองทำให้เราไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าได้ ส่วนรายได้ที่เป็นของยี่ห้อชาวต่างชาตินั้นสุดท้ายรายได้ก็จะกลับไปสู่ประเทศต้นทางนะครับ ไทยเราก็จะกลายเป็นเพียงลูกจ้างเงินเดือนราคาแพงเท่านั้น ส่วนประเทศอื่นๆนะครับเขาก็ตามเรามาเนื่องจากมีการเปิดเสรีทุนนิยม แล้วก็ได้เปรียบไทยในเรื่องของค่าแรง เช่น เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา หลายโรงงานเลยย้ายออกจากไทยไปนะครับ นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่เกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปไหนเลย ส่วนไทยเราจะไปขายแข่งกับประเทศที่พัฒนาแล้วยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าสินค้าของเขานั้นมีนวัตกรรมมีจุดต่างคุณภาพดีกว่า แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็จากคุณภาพและความน่าเชื่อถือ เช่น สินค้าที่มีต้นทุนเพียง 5,000 บาท เขาอาจจะขายได้ที่ราคา 50,000 บาท สิ่งที่ทำให้ประเทศที่พัฒนาแล้วทำแบบนี้ได้ก็คืองานวิจัยและนวัตกรรมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าประเทศไทยนั้นมีงบประมาณวิจัยต่อ GDP ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ อยู่ประมาณ 1.33% ต่อ GDP หรือเกือบ 200,000 ล้านบาทนะครับ ทีนี้เราลองมาเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ได้แก่ประเทศมาเลเซียนะครับ พบว่าอยู่ที่ประมาณ 1.1% ของ GDP ส่วนสิงคโปร์นั้นอยู่ที่ 2.3% ของ GDP แต่ถ้าเกิดเทียบกับ top ของเอเชียแล้วนะครับ พบว่าญี่ปุ่นอยู่ที่ 3.6% ของ GDP จีน 1.8% ของ GDP ไต้หวัน 2.9% ของ GDP และสูงที่สุดก็คือเกาหลีใต้นะครับ อยู่ที่ 4% ของ GDP ไทยเองก็เริ่มเห็นความสำคัญของการวิจัยและพัฒนาแล้วนะครับ เพราะว่าบริษัทเอกชนหลายแห่งนั้น วิจัยและพัฒนาจนตอนนี้หลายบริษัทมีชื่อเสียงในระดับโลกนะครับ เช่น อุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็ระบบไฟฟ้ากำลัง ซึ่งสินค้าที่ส่งออกแล้วก็ตีตา Made in Thailand นะครับ ผู้คนมองว่ามีคุณภาพในระดับเดียวกับ Made in Japan หรือว่า Made in USA เลยนะครับ ผมเองก็เคยลงข่าวว่าไทยมีการวิจัยแล้วก็พัฒนาอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เช่นการวิจัยแบตเตอรี่เกลือซึ่งถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโจทย์ที่ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในงานวิจัย โดยหลายคนพูดว่าถ้าไทยเราทำสำเร็จนะครับ อาจจะพลิกวงการอุตสาหกรรมในบ้านเราไปด้วย ถ้าเราย้อนกลับไปดูเกาหลีใต้นะครับ จะพบว่าเขาใช้งบประมาณวิจัย 4% ของ GDP ท่านเชื่อไหมครับ แต่ก่อนเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีสินค้าไฮเทค มือถือพับได้บางเฉียบพลังเท่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบทุกวันนี้นะครับ แต่ในปี 1960 นั้นเกาหลีใต้เป็นเพียงประเทศเกษตรกรรมที่แร้นแค้น ด้วยสงครามเกาหลีในปี 1960 และผลกระทบจากสงครามยิ่งทำให้เกาหลีใต้บอบช้ำมากนะครับ แต่ว่าในเวลาเพียงแค่หนึ่งช่วงอายุคนเกาหลีใต้กลับวิ่งไล่ยกระดับประเทศขึ้นมาจนกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของภูมิภาคเอเชียและท็อป 20 ของโลกนะครับ ทางที่จริงแล้วเกาหลีใต้พัฒนาไม่ได้ต่างจากประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆเลย แต่สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้แตกต่างก็คือ ความซีเรียสกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมแบบเข้าเส้นนะครับ มีการวางแผนตั้งแต่รัฐบาลเรื่อยมาจนถึงประชาชน ปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กตัวน้อยด้วยค่านิยมว่าคนเก่งต้องเรียนวิศวะต้องเป็นเจ้าของกิจการ ประเทศนี้นะครับมีการอัดงบประมาณวิจัยมาเกือบ 40 ปี และมีความสามารถในการประยุกต์และใช้นวัตกรรมอย่างได้อย่างแพร่หลายนะครับ จนหลายบริษัทอาจจะมีสิทธิบัตรมากกว่าประเทศไทยทั้งประเทศ จนเกาหลีใต้นั้นจะยืนหนึ่งขึ้นแท่นทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีของโลกไปแล้ว แรงผลักดันที่ทำให้ประเทศเกาหลีใต้เป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากประเทศนี้ไม่มีอะไรเลยทั้งการต่อสู้กับประเทศจีน หรือว่าค่าแรงแสนถูกในอาเซียน หรือแม้กระทั่งจะทำอย่างไรจะชนะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้ชื่อว่าประเทศแห่งเทคโนโลยี เกาหลีใต้ไม่มีคำตอบอันใดนอกจากจะต้องพัฒนาสิ่งใหม่ขึ้นมาทำให้ดีกว่าถูกกว่าเท่านั้น ซึ่งเป็นผลผลิตที่มีความจำเป็นนะครับ ถือได้ว่าประเทศเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จ แล้วก็นั่นเป็นสิ่งที่การันตีคำพูดที่บอกว่าเพียงแค่หนึ่งชั่วอายุคนสามารถพลิกฟื้นประเทศแร้นแค้นเป็นผู้นำทางด้านรายได้และเทคโนโลยี ประเทศไทยของเรานั้นกำลังจะทำตามโดยถือว่าการพัฒนาของเรานั้นไปไวกว่าที่คิดไว้นะครับ ส่วนหนึ่งมาจากภาคเอกชนที่มี R&D ที่เพิ่มขึ้นทำให้หลาย ๆ อุตสาหกรรมของเรานั้นอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ มันจะมีอยู่ 2 คำที่เรียกว่า Impact หรือว่า Outcome นะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบจากงานวิจัย หากเราลงทุนเงินไป 100 บาทจากงานวิจัย ท้ายสุดมันอาจเป็น 200 บาทใน GDP ซึ่งหลายอย่างนั้นนะครับ เห็นได้กับบริษัทขนาดใหญ่ของไทยที่รวยเอารวยเอานะครับ เมื่อเราวิจัยแล้วก็มีองค์ความรู้เป็นของตัวเราเองแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราจะมีแบรนด์เป็นของเราเองนะครับ เราลองผิดลองถูกท้ายที่สุดแล้วสินค้าที่เรามีการวิจัยและทำนวัตกรรมจะสามารถแข่งขันกับประเทศที่พัฒนาแล้วได้ เราอาจจะขายเงาะ 3 โลร้อยให้เป็นขนมเจลลี่ราคากล่องละ 300 บาทได้ โดยที่มีคนซื้อ ซึ่งนั่นจะทำให้ประเทศไทยนั้นหลุดจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางนะครับ แต่ต่อให้มีการวิจัยแต่ไม่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมันก็จะหยุดชะงักนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุที่มาของโครงการรัฐบาลหลายอย่างนะครับ เช่นการพัฒนาระบบขนส่งทางรางเพื่อลดต้นทุนโลจิสติก โครงการ EEC ที่สร้างอุตสาหกรรมไฮเทคที่มีศักยภาพ หรือแม้กระทั่งการส่งเสริมผ่าน BOI ซึ่งทำให้ไทยนั้นค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่รอดมาได้แม้ภาวะทางด้านการเมืองจะไม่นิ่งก็ตามนะครับ เพราะว่าภาคเอกชนของเรานั้นแข็งแรงเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากการวิจัยของคนไทยครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้สินค้าที่เราสนับสนุน มันขายได้มันก็จะมีเงินไปใช้ในการพัฒนาและวิจัยเองโดยธรรมชาตินะครับทำให้เราได้ใช้ของดีขึ้นราคาถูกลงเหมือนที่คนจีนได้ใช้เซี่ยวหมีนั่นแหละครับ ทั้งดีและถูกเพราะคนจีนนั้นก็ชาตินิยมเหมือนกัน จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ทุกท่านชอบกันไหมครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ติดตามรับชมมากว่า 10 นาทีนะครับ ท่านสามารถกดติดตามได้ที่รูปเด็กแล้วก็สามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ตาม playlist ที่ขึ้นข้างบนนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ และพบในโอกาสถัดไปขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ